สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Gameconlover ครับ วันนี้เราอยู่กับโปรแกรม Microsoft Access นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาดูฟังก์ชันอีกหนึ่งตัวของ Microsoft Access นะครับ มีชื่อว่า DateDiff DateDiff จะเป็นฟังก์ชันที่มีหน้าที่ในการคำนวณเพื่อหาผลต่างของวันที่และเวลานะครับ เดี๋ยวในวันนี้ครับเราลองมาดูว่ามีขั้นตอนและวิธีการทำงานของฟังก์ชัน DateDiff สามารถปรับเข้ามาช่วยเราในการทำงานได้อย่างไรบ้างนะครับ ติดตามชมกันครับกับ Channel Gameconlover และฟังก์ชัน DateDiff ครับ ครับมาเริ่มกันที่บทที่ 1 ครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะสร้าง text box ขึ้นมาทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับ เป็น text box เกี่ยวกับวันที่ 2 ตัว เกี่ยวกับเวลา 2 ตัวนะครับ จะมีวันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุด เวลาเริ่มต้น เวลาสิ้นสุดนะครับ ชื่อของ text box ครับ ตัวแรกครับ วันที่เริ่มต้นเราให้เป็น DST นะครับ ก็คือ date start นะครับ วันที่สิ้นสุดนะครับ ให้ชื่อ text box ว่า dfn นะครับ เวลาเริ่มต้นเราให้ชื่อว่า tst นะครับ เวลาสิ้นสุดให้ชื่อว่า tfn และช่องผลลัพธ์นะครับ ให้ชื่อว่า ans นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ฟังก์ชัน DateDiff กันทีละตัวครับ ครับ เมื่อสร้าง text box เรียบร้อยนะครับ เราจะสร้างปุ่มเพิ่มอีก 2 ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มที่มีชื่อว่า test date แล้วก็ test time นะครับ และอย่าลืมครับ ตั้งค่า text box นะครับ ที่ format นะครับ ให้เป็น date นะครับ อันนี้เราใช้เป็น medium date นะครับ ที่วันสิ้นสุดก็เหมือนกันเป็น medium date นะครับ ส่วนเวลาครับ format ให้เป็น short time ทั้ง 2 ตัวนะครับ ผลลัพธ์ครับ เราจะตั้ง format ให้เป็น number นะครับ เพื่อแสดงผลออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ก็ให้เป็น standard นะครับ แล้วก็เอาเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าเพื่อให้ text box ของเรารับค่าวันที่หรือว่าเวลานะครับ พร้อมทั้งเดี๋ยวเราสร้างปุ่มเพื่อทดสอบฟังก์ชันด้วยนะครับ ที่ปุ่ม test date ครับ เข้าไปที่ event on click ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราตั้งค่าที่ set property นะครับ control name นะครับ ans นะครับ เราจะให้แสดงผลนะครับ หรือว่าผลลัพธ์ที่ text box ที่มีชื่อว่า ans นะครับ property ให้เป็น value ครับ ใส่ฟังก์ชัน DateDiff ครับ ให้แสดงผลเป็นผลต่างของวันนะครับ ระหว่าง dst แล้วก็ dfn นะครับ ให้บวกไป 1 วันด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับ โอเคครับ กด save ครับ ปิด นะครับ ที่ Form View ครับ เราเลือกวันที่เริ่มต้นเป็นวันที่ 1 วันที่สิ้นสุดให้เป็นวันที่ 5 นะครับ กดที่ Test Date ครับ ผลลัพธ์จะได้เป็น 5 วันระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 5 นะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองเลือกวันใหม่นะครับ เอาวันที่ 31 นะครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเดือนไปจนถึง วันที่ 30 กันยานะครับ Test Date ครับ ทั้งหมด 31 วันนะครับ ลองใหม่ครับ ทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความถูกต้องของข้อมูลนะครับ วันที่ 1 กันยา จนถึง 30 กันยาเป็นกี่วันนะครับ ก็คือ 30 วันนะครับ อันนี้ก็คือค่าของเราถูกต้อง เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนการตั้งค่าใน DateDiff ดูครับ เข้าไปที่ Design View ครับ ที่ปุ่ม Test Date ครับ ลองเปลี่ยนจาก D เป็น M นะครับ ซึ่ง M ก็คือจะเป็นการแสดงผลนับเป็นเดือนนะครับ ลองมาดูกันนะครับ กด Save ครับนะครับ ที่ค่าเดิมครับ จากเดิมเป็น 30 วันนะครับ กด Test Data กด Test Date ครับ จะเป็น 1 เดือน ในที่นี้ก็คือจะเป็นผลลัพธ์ของ 1 เดือนนะครับ จะนับเป็น 1 เดือนไม่นับเป็นวันแล้วนะครับ เราปรับวันที่สิ้นสุดให้ไปจนถึงเดือนธันวาวันที่ 31 กด Test Date อีกครั้งหนึ่งครับ จะได้ระยะเป็น 4 เดือนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแสดงผลนะครับ วันที่ 1 มกรานะครับ จนถึง 31 ธันวาจะเป็นทั้งหมดกี่เดือนนะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น 12 เดือนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการแสดงผลในฟังก์ชันของเวลากันดูบ้างนะครับ ไปที่ปุ่ม Test Time นะครับ กดเข้าไปที่ Test Time เลือก Event on Click เหมือนเดิมครับ แล้วก็ Macro Builder ครับที่ Set Property เหมือนเดิมนะครับ Control Name ANS นะครับ Value ครับ ก็เป็น DateDiff นะครับ ค่าที่เราต้องการ เดี๋ยวเราลองทดสอบให้แสดงผลเป็นชั่วโมงดูก่อนนะครับสำหรับเวลาให้ใส่เป็นตัว H นะครับ โอเค แล้วก็เป็น TST นะครับ ก็คือวันที่เวลาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เป็น TFN ของเรานะครับวงเล็บปิดครับ กด save ครับ ไปทดสอบกันดูครับ การใส่ช่วงเวลาครับ 08 ครับ colon นะครับ ตามด้วยนาทีนะครับ เวลาสิ้นสุดครับ 09 colon 00 นะครับ ก็คือ 8 โมงถึง 9 โมงคิดเป็นกี่ชั่วโมง กด test time ครับ โอเค เวลาออกมาเป็น 1 ชั่วโมงนะครับ เราลองเลือกเวลาสิ้นสุดใหม่นะครับ เอาเป็น 12 colon 00 นะครับ กด test time นะครับ 4 ชั่วโมง ครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาตั้งค่านะครับในส่วนของ DateDiff เพิ่มเติมนะครับ เพื่อดูขั้นตอนและการปรับแต่งค่าการแสดงผลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการนับจำนวนชั่วโมง นาที วันหรือเดือนหรือปีนะครับ ในส่วนของ DateDiff นะครับ สามารถใช้ร่วมกับโปรแกรมที่เราออกแบบมา ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณระยะเวลาการซ่อมนะครับ ผลต่างในการอาจจะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับด้านการทำแบบทดสอบก็ได้ หรือจะเป็นเกี่ยวกับระบบ Time Attendance การลงเวลานะครับเข้างานออกงานการนับจำนวนเวลาลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ยังไงฝากติดตามชม Microsoft Access นะครับในตอนต่อๆไปกับ Channel Gameconlover นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและติดตามวาไรตี้สนุกๆนะครับที่ www.gconlover.com นะครับ วันนี้ลากันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ